การจัดการเรียนการสอนมีความสำคัญแค่ไหน การประเมินผลการเรียนการสอนมีความสำคัญอย่างไร EP นี้เรามีคำตอบครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการ SHA Channel ครับและผมวรวุฒิสมศักดิ์ครับใน EP นี้ครับเราอยากให้ทุกท่านได้ติดตามครับโดยเฉพาะคณาจารย์ทุกๆท่านครับว่าการจัดการเรียนการสอนการประเมินผลการสอนนั้นมีความสำคัญอย่างไร ต้องเรียนทุกท่านอย่างนี้ครับว่าในสำนักวิชาสหเวชศาสตร์และมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เองเราให้ความสำคัญนะครับกับการจัดการเรียนการสอนของคณาจารย์ที่มีต่อนักศึกษาผู้เรียนทุกๆคนครับโดยเราอยากให้นักศึกษาผู้เรียนได้ความรู้ความเข้าใจเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการจัดการเรียนการสอนของหลักสูตรนะครับเพราะฉะนั้นในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเราจึงจำเป็นจะต้องมีการประเมินครับโดยนักศึกษาผู้เรียนของเรานั่นแหละครับที่จะเป็นคนประเมินอาจารย์ผู้สอนในทุกๆรายวิชาครับโดยผลการประเมินนี้อาจารย์ทุกท่านก็จะรับทราบครับโดยเราคิดเป็นคะแนนประเมินออกมารวมถึงมีข้อเสนอแนะต่างๆจากนักศึกษาของเราครับซึ่งนักศึกษาของเราก็จะมีการประเมินตามความเป็นจริงประเมินตามสิ่งที่เขาได้รับจากการจัดการเรียนการสอนของคณาจารย์ตรงนี้แหละครับที่คณาจารย์ของเราทุกท่านก็จะนำเอาผลประเมินนั้นรวมถึงข้อเสนอแนะต่างๆเอามาวิเคราะห์แล้วก็มาพัฒนาบางส่วนเราก็เอามาปรับปรุงเพื่อให้การจัดการเรียนการสอนนั้นตรงตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรและตรงตามความต้องการของนักศึกษาผู้เรียนของเรามากที่สุดครับ ในวันนี้ครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษเป็นอาจารย์ที่มีผลการประเมินการสอนสูงที่สุดของสำนักวิชาสหเวชศาสตร์ครับในภาคการศึกษาที่ 2 ปีการศึกษา 2562 ที่ผ่านมา ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกับอาจารย์ท่านนั้นกันครับว่าเขามีกระบวนการจัดการเรียนการสอนอย่างไรเขามีการปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียนเป็นแบบใดและเขามีกลยุทธ์อะไรที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าใจและก็เข้าถึงเนื้อหาของบทเรียนมากที่สุดและสุดท้ายครับเขาก็ได้รับการประเมินผลการสอนสูงที่สุดของสำนักวิชา ในเบรกหน้าครับเราจะกลับมาพบกับแขกรับเชิญพิเศษของผมท่านนั้นครับและเราจะมาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันว่าทำอย่างไรจึงจะมีผลการประเมินการสอนสูงที่สุดของสำนักวิชาสหเวชศาสตร์สักครู่เดียวครับ